Sun Sport Shop ร้านเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นการเติมเกม Valorant อาร์ โอ วี Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับ วันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ บอกเลยว่าหมัด Booyah Day นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าพี่เอ้ยมันคนละเซิร์ฟไม่ใช่เซิร์ฟไทย ใช่ครับ มันไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับ ก็เป็นของเซิร์ฟนอกนะครับ ซึ่งกิจกรรมของหมัด Booyah Day เนี่ยมาแน่นอนนะครับ ซึ่งพี่บอมพูดใน stream ตลอดนะครับว่าเฮ้ยมันจะมาวันไหนอะไรยังไงนะครับ ก็กิจกรรมของเขานะครับ ตอนนี้ของไทยมันก็มาแบบนี้แบบเดียวกันนะครับ แต่ก็ของเขานะครับ มีบัตร Booyah นะครับ อยู่ข้างในเลยนะครับ เห็นไหมนี่เลยนะครับหมัด Booyah Day นะครับ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียง เดี๋ยวพี่บอมเปิดเสียงให้นะครับ น่าจะได้ยินพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองต่อยดูหน่อย ต่อยหน่อย ปุ๊บปุ๊บ อ่า ทุกคนได้ยินไหม มันจะดังแบบพึบพึบอย่างเงี้ยครับ คึกคึกอะไรประมาณเนี้ย โอ้โห โคตรเท่นะครับซึ่งหมัดตัวเนี้ยนะครับก็อยู่ในกิจกรรมเดียวกันเลยสำหรับชุด Booyah เลยนะครับ หรือว่าชุด Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละนะครับ ชุดตำนานเนี่ยนะครับ อยู่ในกิจกรรมเดียวกันนะครับ ซึ่งของเขาอ่ะสุ่มแค่ เจ็ดสิบเก้า เพชรเห็นไหมห้าครั้งนะครับ แล้วก็มีท่าทางนะครับอยู่ในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็พิมพ์เขียวนะครับอยู่ในนี้เหมือนกัน แล้วก็ลูกแก้วนะฮะแล้วก็บอร์ดนะครับซึ่งไอตัวหมัด Booyah เนี่ยนะครับถามส่วนตัวนะครับว่าเท่ไหมนะครับอ่ะทุกคนดูดีๆนะครับ ดูรอบๆนะ มันจะเป็นหมัดแบบแสงแล้วก็ขึ้นมาแล้วเวลาต่อยมันก็จะมีแบบว่าอ่าคำว่า Booyah นะครับนะฮะเป็นเหมือนนกเหมือนนกนะครับพึบพึบพึบนี่นะครับประมาณนี้ครับทุกคนเนาะอ่านะครับ หลักๆนะครับของไทยนะครับพี่บอมการันตีได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยววาร์ปไปเซิร์ฟไทยนะครับ ก่อนวาร์ปปักธงก่อนโอ้โหนี่นะครับอ่า logout เลยนะครับออกนะครับ ก็อ่าการันตีได้เลยนะครับว่ามาวันไหนนะครับมาพรุ่งนี้เปล่าพี่มาพรุ่งนี้เปล่าอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกล้าการันตีเลยนะไม่ไม่ต้องให้ gm บอกก็ได้นะครับ ซึ่งหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันต้องมาอะไรวันไหนวันนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ ทุกคนเห็นกิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็เขาไม่ได้บอกไว้ใช่ไหมว่าเฮ้ยกิจกรรมเนี่ยมันจะมาวันไหนนะครับพี่บอมบอกเลยว่าถ้ามันไม่มาในตรงนี้พร้อมกับของเรานะครับ ซึ่งเกมเอาไปเปลี่ยนน่ะมันเป็นรางวัลน่ะแต่มันก็จะมากิจกรรมแบบเดียวกันตรงเนี้ยแทนที่มันจะเป็นชุดใช่ไหมมันก็จะเป็นหมัดนะครับเชื่อไหมว่ามากิจกรรมแบบเนี้ยเหมือนกันเลยนะครับเหมือนที่เราสุ่มเนี่ยแหละก็ไม่เกิน สองพัน หรอกผมว่านะครับก็น่าจะได้แบบแทบทุกคนนะครับผมอย่างเช่นกิจกรรมนี้ก็หมดประมาณ สองพัน เหมือนกันนะครับผม สองพัน ได้เลยนะทุกคนอืม ก็จะอาจจะมาเป็นกิจกรรมแบบนี้นะครับถามว่าเนี่ยจะมาอีกวันไหนนะครับพี่ก็ประมาณอีกห้าวันนะครับนับไปเลยวันที่พี่บอมอัดก็คือให้ทุกคนเตรียมตังไว้เนาะก็เป็นการแบบมโนนะครับมโนแล้วก็ spoil เล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะครับอันนี้คือพี่บอมยังไม่รู้นะว่ามันจะมาวันไหนนะครับ gm ก็ไม่ได้บอกพี่เหมือนกันนะครับเนาะก็จากการดูนะครับวันนี้ยี่สิบสองอีกห้าวันประมาณยี่สิบเจ็ดนะครับอ่ามันจะมาพร้อมกับกิจกรรมที่แบบใกล้เคียงกันนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดประมาณวันเสาร์หน้าอะไรประมาณนี้ครับทุกคนนะครับรอดูได้เลยนะครับอีกห้าวัน รอดูนะครับว่าจะมาหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมาก่อนหน้านั้นนะครับก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะถ้ามาก่อนหน้านั้นเดี๋ยว gm เขาก็จะแจ้งนะครับแต่หมัดมันจะเป็นแบบรูปแบบแบบนั้นนะครับว่าเฮ้ยเป็นอะไรอย่างนั้นนะครับหมัดเนาะก็ หมัดถามว่ามันมากี่หมัดแล้วมันมาเยอะมากนะครับตอนนี้ <laughs> ก็คือมีเป็นคอลเลกชันแล้วอะครับทุกคนไม่ใช่ว่ามีแค่หมัดสองหมัดนะครับตอนนี้คือแบบ หมัดที่ rare ๆก็มีแค่หมัดเดียวเนาะ หมัดจริงจังนะครับ rare สุดอ่านะครับจริงจัง rare สุดหมัดม่วงหมัดมังกรนะครับหมัดดนตรีนะหมัดไฟนะครับแล้วก็จะเป็นอ่าหมัดน้ำแข็งนะครับแล้วก็หมัดคอปบ้าที่เราไม่มีนะอ่าจะประมาณนี้นะครับผมหลักๆเนาะก็นี่แหละครับสิ่งที่อัปเดตแล้วก็กำลังจะเข้ามานะครับเป็นหมัดนะครับหมัดบอกเลยหมัด Booyah Day นะครับอ่านะครับมาแน่นะครับการันตีได้เลยว่ามาแน่ๆมาแน่นอนนะครับแล้วก็มาในรูปแบบนั้นแน่นอนรูปแบบเดียวกับอ่าเนี่ยนะครับอืมอยู่ในเนี้ยนะครับอันเนี้ยแทนอันนี้เลยนะครับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกล้าการันตี ถ้ามันไม่มาแบบนี้ก็จะมาแบบนี้นะครับ ในตู้เนี่ยนะครับเออนะครับในตู้เนี่ยนะครับก็จะมาแน่นอนอีกรูปแบบก็คือตู้หนึ่งแบบตู้สุ่มเนี่ยทุกคนในหมัดแบบนี้นะครับจะมีหมัดอะไรประมาณนี้ครับสองแบบเนาะที่กำลังจะมาถึงเนาะก็เราดูอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นในรูปแบบไหนแต่มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นหลายคนเข้ามาถามนะครับว่ามันจะมาวันไหนมันจะมายังไงนะครับเดี๋ยวก็รู้กันแน่นอนนะครับมาแน่นอนเนาะก็มา spoil เล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับยังไม่ได้เล่นกันก็มาเล่นได้นะกิจกรรมสายฟรีนะครับก็มาเล่นได้เหมือนกันนะครับเนาะมีทั้งสายฟรีมีทั้งสายเติมล็อกกง login นะครับบูยงบูย่านะครับ ประมาณนี้นะครับหลักๆอ่ะตรงเนี้ยนะครับมันเป็นกิจกรรมใหม่อ่ะเดี๋ยวมันเริ่มแน่นอนเนาะแล้วก็ชุดบาสนะครับ ใครยังไม่ได้ชุดนะมาชุดได้นะครับนี่นะครับรับของฟรีนะบอร์ดใหม่อะไรใหม่นะครับอ่าเนี่ยก็ประมาณเนี่ยครับชุดง่ายๆเลยนะครับนี่ลาก ลากแบบลูกศรไปนะครับชุดอย่างเงี้ยครับง่ายๆเลยเห็นไหมเออง่ายไหมก็แบบเนี้ยครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็ <laughs> เนี่ยเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับนี่จุ๊บนี่นะครับง่ายไหมทุกคนโอ้พี่ว่าง่ายนะครับเนี่ยหนึ่งลูกชุดได้หนึ่งคะแนนนะครับเราก็ชุดไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเห็นไหมวับนี่นะครับก็ชุดไปเรื่อยๆนะอย่าลืมเล่นกันด้วยนะครับกิจกรรมสายฟรีนะได้บัตรฟรีสองอันเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นบอร์ดเนาะ เอออะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหมชุดง่ายๆครับทุกคนไม่ยากไม่ยากนะครับลองเล่นดูนะครับนี่เห็นไหมมันก็มีเส้นบอกอะทุกคนเนี่ยครับ ชุดไปเรื่อยๆอ่ะอีกห้าอันอีกห้าอันอีกห้าอันพี่บอมจะได้บอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับก็ชุดไปนะครับปุ๊บปุ๊บ วุบนี่ครับลงนี่ครับเห็นไหมคมเขาเรียกว่าคมกริบใครที่ยิงหัวคมๆแบบมาฝึกตรงนี้ได้นะครับบอกเลยว่าคมแน่นอนนะครับรึบนี่เห็นไหมโอ้โหเป๊ะโคตรเป๊ะทุกคนนะครับนี่ไกลไปไกลไปเรื่อยๆหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไกลไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับซุปนี่ยังลงอีกนะครับก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้เนาะลองเล่นลองอะไรกันดูนะครับก็มาอัปเดตให้คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเว็บ พี เจ Spin นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ผมจะมาสุ่มเพชรนะครับเพื่อแจกทุกคนนะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มโคตรเดือดเติมเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปรับคูณสองนะครับพี่บอมเติมไปห้าร้อยนะครับได้ไป หนึ่งพัน บาทเห็นไหมตุ๊บนะครับก็สมัครง่ายๆผ่าน Facebook หรือว่าที่ทุกคนสะดวกนะครับอ่ะพี่บอมออกระบบให้ดูนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับอ่ะสมัครสมาชิกนะครับแบบนี้นะครับจะผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Google ก็ได้แล้วแต่เราเลยหรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้แล้วแต่เรามาเดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้วพี่บอมก็จะมาสุ่มบุฟเฟ่เพชรนะครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับสุ่มครั้งละสิบห้าบาทหรือว่าสิบห้าเครดิตนะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มนะครับมีรางวัลใหญ่นะครับหนึ่งสี่เจ็ดเก้าสองเพชรนะครับโอ้โห หมื่นสี่พัน เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ไปครับครั้งแรก ยืด ยึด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 ได้เลยหรือเปล่าเฮ้ยยังยังยังไม่ได้ครับถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุนถือว่าเท่าทุนนะครับ <coughs> ยังเท่าทุนอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงให้ด้วยนะครับ โอเคไปครับ ต่อไปนะครับเว็บมันกว้างไว้เปล่าเออก็ย่อก่อน เอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงด้วย เป็นไรเป็นไร ต่อไปต่อไปมันต้องได้สักครั้งแหละทุกคน ต้องได้สักครั้งดิเห็นไหมเห็นไหมทุกคน คุณได้รับเพชรหนึ่งสี่เจ็ดเก้าสองไดมอนด์ เฮ้ยเป็นไปได้นะครับทุกคนอ่ะเพชรไปทีหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่นะครับคือผมได้นี่ครับไดมอนด์นะครับเห็นไหม จุ๊บนะครับโอเคผมคัดลอกไว้ก่อนนะครับผมได้นะครับเนี่ยเขาบอกว่าติดต่อทีมงานเพื่อรับของรางวัลนะครับก็ติดต่อไปแฟนเพจนะครับแฟนเพจก็ตรงนี้นะครับให้เราติดต่อไปเลยนะครับ อ่าติดต่อไปเลยนะครับผม อ่ามานะครับติดต่อครับดีครับผมแค่ใช่ครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ นี่ส่งไปเลยนะฮะแล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคครับทุกคนเขาส่งมาแล้วนะครับเป็นอ่า บัตร Garena เลยนะครับ อู้ สุดยอดครับผมขอบคุณครับก่อนนะนี่นะครับเขาก็ให้รหัสบัตรมาทั้งหมดสามอันนะครับผมขอเซ็นเซอร์นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปเติมให้ทุกคนดูนะครับมา